ไอ้ hey, แมวมันโสอินเข้ามายัางวะขอบท่านกําลังต่อสายอยู่ผมแจ้งแมวเลิกไปแล้วว่าท่านตัดสินใจยืมเงินเข้าแต่เขามีเงื่อนไขมีเงื่อนไขหาอะไรล่ะตัวสามอ่ะฮัลโหลไอ้แมวแกมีเงื่อนไขอะไรถ้าคืนประชาธิปไตยให้กับประชาชนเอารัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยกลับมา เดี๋ยวเองดิข้าเป็นมะเด็ดการไม่ว่าใครเป็นรัฐบาลผมพร้อมจะให้คำแนะนำปรึกษาอย่ามาันสอนข้าสรุปแกบอกไม่ยืมตังใหม่พร้อมครับจะให้ด้วยตัวเองหรือเปล่าทักทิ้มาทำเองเลยจะให้ยืมเท่าไหร่ห้าร้อยบาทอันนี้สงจากประชาธิปไตยที่กิาช่วยแกนะ มีเงินตั้เป็นหมื่นล้านไห้ยิมห้าร้บาทแล้วแกจะไม่มีบ้านด้วยอันนี้ค่าเคยทงำมาสตาร์ลิมมันคิดว่าตัวเองเป็นใครมันมีเงินข้ามีรถถังเป็นพันคันถ้าจะเอาเงินซื้ออาหารข้าได้คงคขาตายท่านครับกองทัพเราก็จะช่างแตกแล้วจะเอาเงินที่ไหนเติมน้ำมันเป็นสินให้รถถังล่ะครับ